สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสาน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเรดาร์ออกมานำเนาะพี่น้องเนาะเฮามาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่สำหรับมื้อนี้โดยรวมภาคอีสานสิมีอากาศร้อน และมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นในส่วนของเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี นครพนม และก็มุกดาหาร รวมทั้งอำนาจเจริญและอุบลราชธานีจ้ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนล่าสุดจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก ปกคลุมพื้นที่อำเภอห้วยทับทัน อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอสนม โนนนารายณ์ ศีขรภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์จ้า ถัดมามาเบิ่งในส่วนของอีกหนึ่งเรดาร์เนาะ เรดาร์นี่ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มหาชนะชัย จังหวัดยโสธร สปป.ลาว กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอศีขรภูมิ อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์จ้า คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ